ทุกท่านครับทุกท่านเดี๋ยวผมขอความร่วมมืออย่างนี้นะฮะด้านหน้าเนี่ยถ้ากรุณาได้ขอความรบกวนนั่งลงได้ไหมครับข้างหลังจะได้เห็นนะฮะ ข้างหน้านั่งลงก่อนได้ไหมครับ ข้างหน้านั่งลงก่อนนะครับข้างหน้านะครับ ด้านนี้เว้นไปหน่อยนะครับด้านนี้เว้นไปหน่อยนะฮะ มาทางด้านขวามือของท่านนะครับขอให้ขยับมานะครับ ขยับมาทางด้านขวามือเลยนะครับวันนี้นะครับ ขยับทางด้านนี้ขอให้เว้นไปหน่อยนะฮะขอให้เว้นไปหน่อยนะครับเว้นไปหน่อย นะครับ วันนี้ก็ ด้านหลังสุดอยู่ตรงไหนครับยกมือหน่อยเร็ว ข้างหลังได้ยินไหมฮะได้ยินไหมข้างหลัง วันนี้นะครับทุกท่านวันนี้ ด้านหน้านั่งลงอีกนิดนึงนะครับ ข้างหลังไม่เห็นนะครับ ตอนนี้นั่งลงหน่อยนะครับนั่งลงหน่อยนะฮะ ข้างหลังจะได้เห็นนะครับ โอเคนะครับโอเคนะฮะโอเคนะครับโอเค ทุกท่านครับเราหลังจากวันที่ 6 มกราที่ผ่านมาในวันอาทิตย์ที่ผ่านมานั้น ที่เราได้มีการนัดครั้งแรกนับตั้งแต่เปิดปีใหม่ปีพุทธศักราช 2562 ในวันนี้ก็จะเป็นการประกาศอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ไม่มีแม้แต่ความคืบหน้าใดๆทั้งสิ้นจากรัฐบาล รัฐบาลยังยืนการและยังทำเป็นไขสือเรื่องทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เรื่องเลือกตั้งและยังไม่บอกสักทีว่าเลือกตั้งเมื่อไหร่ วันนี้ และวันนี้เราจึงได้มารวมกันณที่นี้ พ่อแม่พี่น้องครับภายใน2 วันนี้คือวันที่ 8 และวันที่ 9 เรามีกิจกรรมแบบนี้ครบทุกภาคของประเทศไทยแล้ว วันนี้นะครับวันนี้มีจัดอีกที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และจังหวัดระยอง พรุ่งนี้ มีที่เชียงใหม่ มีที่โคราช ครบทุกภาคแล้วพี่น้อง มันไม่เหมือนที่ผ่านมาอีกแล้วเพราะตอนนี้ทุกคนหมดความอดทนกับโลกเลื่อนของรัฐบาลแล้ว ทุกท่านนะ เดี๋ยววันนี้เราทุกหวังว่าทุกท่านได้พก อาวุธคู่ก ของเรามาอาวุธนี้เราจะไม่ได้ไปทำร้ายใครเราจะมาเข้าจังหวะด้วยกัน เพื่อส่งสัญญาณให้มันกึกก้องไปถึงหูพวกคสช.พ่อแม่พี่น้องทางด้านหลังได้ยินไหมครับ นะฮะ ได้ยินไหมฮะ วันนี้นะครับเราได้สอบถามกันแล้วนะครับได้พูดคุยกันหลายฝ่าย นะครับและหลายจังหวัดกำลังจะเกิดขึ้นเรื่อยๆดังนั้นวันนี้นะครับ เพื่อเป็นการประกาศหลังจากที่เรามีกิจกรรมนี้แล้วเราจะเดินรอบ เซ็นทรัลเวิลด์บิ๊กซีราชดำริเพื่อส่งเสียงให้กับประชาชนทุกคนได้รู้ณใจกลางเมืองแห่งนี้ เดี๋ยวผมขยับเวทีเดี๋ยวนะฮะ
ไปทำเนียบไปทำเนียบ ไปเมื่อวานไปทำเนียบ เมื่อไหร่จะไปทำเนียบไปถามมาที่ทำเนียบ ไปรวมที่สะพานเมื่อวานน่ะ
ย้ายลงล่างดีกว่าผู้โดยสารไม่พอใจแล้วเดี๋ยวมีเรื่องกระทบ ย้ายเลยย้ายเลย เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมขยับขบวน